ท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็คือความดันสูง มาฟังทางนี้เจ้า ใบบัวบกนั้นช่วยท่านได้เจ้า โดยการใช้ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดปาคุณผู้ชมมาดูยอดยาสมุนไพรในครัวแล้วเจ้า สมุนไพรในครัว ผักชนิดนี้ก็คือใบบัวบก หรือว่าบ้านพัดเป็นฮ้องว่าผักหนอกนะเจ้าเนาะ สมุนไพรใบบัวบกนั้นมีสรรพคุณสุดยอดหลายด้านเจ้า มีแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายเนาะ แต่วันนี้พัดมียอดยาสมุนไพรในครัว อย่างเช่นใบบัวบกหรือว่าผักหนอกนะเจ้า ช่วยรักษาความดันสูงเจ้า ท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็คือความดันสูง มาฟังทางนี้เจ้า ใบบัวบกนั้นช่วยท่านได้เจ้า โดยการใช้ต้นสดแบบนี้เจ้า หนึ่งกำมือ เอาทุกส่วนนะเจ้า ตึงราก ตึงใบ ตึงลำต้นของเปิ้นเนาะ หนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำแล้วเอามาดื่มเจ้า ต้มนาน เจ็ดถึงสิบ นาทีนะเจ้าเน้อ หรือว่าจะใช้ใบบัวบกสดๆ ทั้งต้น สักประมาณ สามสิบ กรัมนะเจ้า เอามาคั้น คั้นเอาแต่น้ำนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปน้อยหนึ่ง ดื่มกินติดต่อกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเจ้า ท่านที่มีอาการความดันสูงก็จะเริ่มกลับมาสู่โหมดปกติเจ้า โดยการใช้ใบบัวบกหรือว่าผักนอกบ้านเฮานะเจ้า ช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของเฮาเนาะ ท่านใดที่เป็นความดันสูง ลองพอเถอะเจ้า สูตรนี้ใจได้ผลดีแต๊ๆเลย เป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้าน ที่ปอหมอเปิ้นแนะนำให้ให้เจ้าบ้านเจ้าช่องนะเจ้า ได้กินได้ใช้เอามาใช้นะเจ้า ใบบัวบกเนี้ย ดีขนาดเจ้าคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้าเน้อ ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า